สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ใน a dusty trip อืมแต่มันแย่ ใช่ทุกคนฟังไม่ผิดมันคือ a dusty trip มีรถขายเหมือนกันเป๊ะ ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงเลย ไป เรามาคนเดียวก็ solo player นะ เข้าไม่ได้ด้วย แผนที่จะแย่ลงในการอัปเดตครั้งต่อไปทำไมเขาจะต้องทำให้มันแย่ลง เดี๋ยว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 ประตู อย่างนี้เหรอมันเปิดเอง เราแค่เดิน โอ้ มีรถหลายคันเลยนะ แล้วเหมือนว่าเราไม่ต้องใส่น้ำมัน แล้วก็อันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ย มีปืนให้ด้วย โอ้ กระสุนมีวันหมดไหม เหมือนจะไม่มี โอ้ สุดยอด เอาล่ะ อันนี้คือโอ้ย เอ้า เดิน เดินชนกล่องพวกนี้ก็ไม่ได้เหรอ <laughs> แค่เดินชนกล่องก็ตายเหรอ โอเค ตรงนี้เหมือนจะเป็นรถเติมนะตรงนี้ น่าจะต้องซื้อ เขาบอกว่าให้เราซื้อตรงนี้เป็น game pass อันนี้ก็เป็นรถ game pass อืม ตุ้ยนุ้ยก็เป็น game pass เลยเนี่ย อันนี้น้องมุ่งมั่นแต่น้องมุ่งมั่นสวยกว่า map นู้นนะ ตรงนี้ก็ game pass อีกเหรอ อันนี้คันนี้เหมือนส้มจี๊ดแฮะ แต่เหมือนมันม่วงก็เหมือนแฮะ อ่ะ เท่ากับเรามีรถกี่คันเนี่ย คันนี้คันนี้ขึ้นได้ไหม เราสามารถขับคันไหนได้บ้างก่อน ขึ้นรถจากทางนี้ อ๋อ คันนี้ขึ้นได้ โอเค ลองลอง เฮ้ย ไม่ต้องสตาร์ทด้วย โอ้ ดีจัง ไม่ต้องสตาร์ทเดินขึ้นรถไป ขับออกไปได้เลย คันนี้คันนี้ขับได้ป่ะ โอ้ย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 ควันเลยนะ ควันเลยนะ มันไปรถรถไม่เห็นขับเคลื่อนเลย คันนี้น่าจะไปไม่ได้ แล้วคันนี้คันนี้หมีภู น้องหมีภู อ้าว โอ้โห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 โอ้ยเสียงรถแรงมาก โอ้โห แรงจริง แรงจริง ความเร็วมันเท่าไหร่วะเนี่ย โอ้รถมันแรงมากทุกคน แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราถึงกิโลเมตรที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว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 โอ้แรงแรงแต่มันหมุนนะ ขออนุญาตเปลี่ยนรถนะ ไม่ไหวจริงหนวกหูหนวกหูเหลือเกิน ไป ลาก่อนเจ้าหมีภูบ๊ายบาย เป็นรถที่หนวกหูมาก เป็นรถที่แรงแต่หนวกหูเหลือเกิน มาคันนี้ดีกว่า เออ นุ่มนวลหน่อยคันนี้ น้องไข่ตุ๋นเวอร์ชั่นแย่ ใช่ทุกคนฟังไม่ผิด เวอร์ชันแย่ เพราะ map มันชื่อว่า a dusty trip but bad มันคือ a dusty trip เวอร์ชันอีหยังวะ เดี๋ยวนะ อันดับแรกเราจะเจอบ้านตามข้างทางบ้างหรือเปล่า ทำไมมันดูเงียบสงบเหลือเกิน นี่น่าจะขับมาไกลมากแล้วนะ ไม่มี ไม่มีบ้านเลยสักหลัง อืม แปลกๆนะ มันมีสองส่วน ทะเลทรายกับที่ราบ อ่ะ ไปลองทะเลทรายดูบ้าง อ่ะ ฝั่งทะเลทรายดูดีขึ้นเยอะ โอ้โห อันนี้ใครบารักโอบามาเหรอ มีรถเรากดย่อไม่ได้ใช่ไหมเฮ้ย มีเจ้าด็อกกี้ มามีไฟ แต่เหมือนจะไม่ต้องเปิดปิดนะ อืม คล้ายๆกัน คล้ายๆกัน มีรถให้เหมือนเดิม ซ้ายขวา คันนั้นไม่ไปแล้ว เข็ดแล้ว ไปคันนี้ดีกว่า คือแล้วจะมีรถให้ซื้อทำไมถ้ามันจะสามารถขับได้ทุกคัน ทะเลทรายเขาเป็นทะเลทรายจริงๆนะทุกคน เป็นทะเลทรายที่ไม่มีอะไรเลย ส่วนเมื่อกี้ที่ราบก็ที่ราบจริงๆ ไม่มีแม้กระทั่งบ้านก็ไม่มี ขับไปเรื่อยเลยเมื่อกี้ คือบ้านก็ไม่เจอ อืมเฮ้ย เดี๋ยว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 จอดก่อนจอดก่อนจอดก่อน อื อคือรถเราถ้าเราไม่จอดมันไหลไปเรื่อยๆเองด้วยนะไม่มีเบรกมือไงเราต้องสำรวจบ้านก่อนดีสำรวจให้รู้ก่อนว่ามีอะไรในบ้านเป็นเกมที่ดีเดินลงรถยังยากมาเปิดประตูกดตรงนี้เหรอมาไหนโอ้แต่ทีเดียวตายทีเดียวตายจะโหดไปไหนกระสุนไม่ต้องใส่มันจะโหดเกินไปแล้วแล้วอาหารก็ไม่ต้องกินโอเคน้ำมันก็ไม่ต้องเติมโอเคนี่เกมมันจะสมบูรณ์แบบเกินไปละทำไมชีวิตมันแสนสะดวกสบายขนาดนี้นี่แหละวิถีแห่งราชาทะเลทรายโอ้บ้านอยู่ไม่ไกลกันเท่าไหร่นะอันนี้อยู่ใกล้กันอยู่อยู่ใกล้กันอยู่ไอ้ไอ้จอดก่อนลงลงลำบากด้วยอันนี้เป็นบ้านแบบสองประตูเป็นร้านค้าสองประตูอ่ะเปิดสิเปิดเอ้ยเดี๋ยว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 เอ๊ะเดี๋ยวนะไอตัวเนี้ยเรายิงแน่นอนและไอที่มันตายอยู่ในพื้นนี่คือใครยิงแปลกๆนะแปลกๆกดวิ่งก็ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ไปเดี๋ยวลองไปกันต่อว่าจะมีบ้านแปลกๆใหม่ๆหรือเปล่าจะสมชื่อเขาไหมโอ้เพิ่งสตาร์ทออกมาเจอบ้านแล้วเหรอน่าจะแบบเดิมนะนี้น่าจะมีตัวเดียวเหมือนเดิมลองส่องหน้าบ้านดูเดี๋ยวก็รู้โอเคบ้านแบบเดิมเลยสรุปแล้วมันมีบ้านแบบเดียวใช่ไหมหนึ่งประตูกับสองประตูนี่สลับกันไปเรื่อยๆเหรออืมน่าจะใช่ดูสภาพแล้วมีแบบเดียวชัวร์กิโลเมตรที่เท่าไหร่ไม่รู้เลยขับมาไกลขนาดไหนไม่รู้เลยนี่เราอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้เลยไม่รู้อะไรเลยดูท่าแล้วจะมีบ้านแบบเดียวนี่แหละแล้วนี่คือเราต้องขับไปหาอะไรตรงไหนยังไงดูแล้วมีบ้านแบบเดียวแบบเดียวเลยไม่มีแบบอื่นให้เลยโอเคผมยอมแพ้ <laughs> ผมไม่ไหวกับคุณแล้ว a dusty trip <laughs> แต่แกแย่แย่จริงๆอ่ะเปิดตู้หน่อยชอบอย่างเดียวคือปืนและแรงมากด้วยนะและกระสุนไม่จำกัดด้วยดูและแรงมากแต่ยิงรถแต่ยิงรถไม่ระเบิดนะล้อถอดไม่ได้อืมเปิดอะไรไม่ได้เลยฟ้ามืดมีมีกลางวันมีมืดยังดีนะมีมืดด้วยมาต่ออีกในหนึ่ง a dusty trip ชื่อเดียวกันเลย a dusty trip but bad มันเป็น a dusty trip ที่แย่อันนี้อะไรอะเลี้ยงน้องบูเหรอ <laughs> เลี้ยงน้องบูเดี๋ยวเฮ้ยจะไป a dusty trip แล้วอะไรเนี่ยอยู่ๆก็พามาเลี้ยงน้องบูโอเคห้ามไปเดินเฉี่ยวเลยนะเฉี่ยวเข้าไปนิดเดียวเองมีปั๊มอันนี้ดูเหมือนจะดีกว่านะ but bad เหมือนกันแต่ว่าเป็น a dusty trip ที่น่าจะดีกว่าหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ดูแล้วฉากสวยงามกว่านะมาอุ้ยอันนี้เฮ้ยซื้อมงกุฎเป็น วี ไอ พี เหรอเฮ้ยเฮ้ยสามารถหยิบของได้เอ้ย a dusty trip มันต้องงี้ดิกินได้ป่ะกินได้ด้วยโอเคอันนี้เปิดโอ้มีเปิดปิดประตูโอเคนี่แหละ a dusty trip a dusty trip มันต้องอย่างนี้ไหนไหนไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเราเปิดประตูก่อนว่าเราต้องประกอบรถมีแอปเปิลสีทองโอ้นี่เหรอล้อล้อแล้วทำยังไงต่ออ่าเราต้องประกอบรถเองมันต้องอย่างนี้ดิ a dusty trip ใช่เปล่าแม่ชีวิตจะสะดวกสบายเกินไป a dusty trip มันต้องงี้อะไรอันดับแรกเขาบอกให้เราใส่ล้อให้ครบสี่ล้อก่อนแม่คิดถึงวันแรกๆเลยนี่หวนคืนสู่ยุคเริ่มต้นของ a dusty trip สินะเอาล่ะใส่ครบสี่ล้อเป็นที่เรียบร้อยทำไมจะต้องมีอิฐอยู่ใต้ล่างด้วยเนี่ยแล้วก็อันนี้ฟองน้ำฟองน้ำปั๊บโอ้ทีเดียวรถสะอาดเลย ดีมากแล้วก็เรามีค่าความหิวด้วยนะโอ้ต้องกินนะต้องกินแปะได้ไหมอันนี้เหมือนจะแปะไม่ได้นะโอเคน่าต้องกินให้หมดไปเลยเหลือน้ำมันน้ำมันน้ำมันอยู่ไหนน้ำมันอยู่นี่เก้าลิตรโอเคน้ำมันเก้าลิตรเติมตรงไหนตรงนี้ปึ๊บได้ไหมเติมยังไงอะอ่ะนี่ไงอ๋อแค่คลิกให้โดนคลิกโดนก็น้ำมันในถังจะหมดเลยแค่นี้เหรอมีชั้นสองมีชั้นสองชั้นสองชั้นสองมีมีเฮ้บักส้มเฮ้บักส้มเฮ้บักส้มใครไม่เคยดูบ้างบักแอปเปิลเนี่ยบักบักแอปเปิลเอ้ยมีด้านหลังด้วยอุ้ยด้านหลังมีล้อโตด้วยอุ้ยแล้วก็มีน้องอ้วนโอ้ อะไรนี่เอ้ยปืนปืนว้าวเรามีปืนแล้วทุกคนแล้วมันจำกัดกระสุนไหมเฮ้ยไม่ต้องเติมกระสุนด้วยเฮ้ยดีเรามียางใหญ่นะตรงนี้โอเคประตูประตูบินอะประตูบินจับได้ไหมน้องฮาร์ดน้องฮาร์ดฮึบฮึบแต่มันไม่บินอะจับได้นะแต่ไม่บินโอเคเรามีปืนแล้วหนึ่งแล้วก็มันสามารถแปะไปได้ไหมน่าจะแปะไม่ได้แต่เราน่าจะถือไปได้ขับยังไงอ๋อกระโดดขึ้นรถแล้วก็ขับเลยไป let's go ทุกคนอันดับแรกเราต้องหาบ้านหลังแรกให้เจอก่อนซึ่งเรามีแต่ค่าความหิวใช่ไหมอ๋อแล้วก็น้ำมันน้ำมันเรามีน้ำมันอีกอย่างหนึ่งตีแต่ว่าดีกว่าแมปที่แล้วอยู่นะรู้สึกแบบเออเอาชีวิตรอดในทะเลทรายแน่นอนแล้วก็ยังมีเลขไมล์ให้เห็นว่าตอนนี้เราเดินทางถึงกี่กิโลเมตรแล้วน่าจะน่าจะดีกว่าแล้วมั้งเอาละอันดับแรกเราต้องหาบ้านให้เจออะไรอะเฮ้ยมีอุกกาบาตตกด้วยเฮ้ยเหมือนกันเลยโอ้โห นี่มัน a dusty trip ของแท้นี่แหละ a dusty trip ใครที่รู้สึกว่า a dusty trip ทรมานไม่พอลองลองมา But Bad ดูเกมปลอมในเกมปลอมอีกทีหนึ่งโอ้แต่รถไปช้ามากเลยอะถึงแม้จะมันแบบ อืมมันเป็นรถฟรีก็เถอะเฮ้ยบ้านบ้านบ้านเราเจอบ้านแล้วเรายังถือปืนอยู่ใช่ไหมแล้วมือพี่อยู่ไหนเนี่ยปืนพี่อยู่ไหนเอ้ยชนเฮ้ยแต่รถมีควันด้วยนะเมื่อกี้ที่เห็นว่าแบบนี่มีควันด้วยโอ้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 ยอยู่ๆจะเร็วก็เร็วอยู่จะช้าก็ช้าอ่ะประมาณนี้จอดก่อนจอดก่อนเอ่อทางเข้าอยู่ไหนอ่ะทางเข้าอยู่ฝั่งนี้ทำไมรถมันกระโดดกระเดิดกระเดิดกระเดดกระเดิดปั๊บมาเอาปืนหายเอาปืนหาย ไม่รู้แล้วเราโอ้โห มี mutant เหมือนกันเปี้ยวิ่งวิ่งเฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้โหมันโดนโดนโดนกัดมีเสียงด้วยโยกโยกแล้วก็โยกแล้วก็โยกโอ้โห ไปไปเอาไปไปด้วยปืนหายไปทำปืนหล่นตรงไหนเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยอุกกาบาตอุกกาบาตเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถนนถนนอยู่ไหนเฮ้ยอย่าพึ่งโอ้โหอุกกาบาตรุนแรงมากเหลือเกินทุกคนนี่ถนนถนนเป็นเกมเอาชีวิตรอดที่ไม่น่ารอดได้เลยเฮ้ยแต่ซอมบี้เขาไม่ดุนะ mutant ฝั่งนี้อ่อนกว่าสมต่อยเยอะเลยบอกเลยสมต่อยโหดกว่าเยอะเลยสมต่อยเนี่ยไล่กัดกางเกงขาดหมดอะเฮ้ยพลังงาน ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ข้างล่างพลังงานคืออะไรอะไม่น่าใช่พลังงานรถแน่นอนแหละพลังงานของคนเหรออันนี้ปั๊มน้ำมันป่ะโอ้ยใช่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 ปั๊มปั๊มปั๊บเราลงมาแล้วสามารถเอาเอามาเติมอย่างเงี้ยปั๊บเรียบร้อยเราแค่ไปจ่อใกล้ๆโอ้ เฮ้ยนี่ดีเซลไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราต้องแก๊สเท่านั้นอันนี้อะไรอะ Robux โคล่ามามาออกมาออกมาโยกวิ่งจุกจุกโยกเก็บเก็บกระโดดกระโดดไม่มีมีกล้วยเดียวปิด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 ไปต่อไปต่อไปต่อโดยเก็บชิวๆนี่นะไม่โหดไม่โหดชีวิตพี่กิจเขาอยู่ในโหมดคิตตี้โอ้ยเจอบ้านอีกแล้วโอ้ยเสียดายปืนนะโอ้โหอยากเอาปืนมายิงอ่ะแล้วมันจะไม่มีอาวุธอื่นให้เก็บเลยเหรอบ้านหลังหนึ่งมีกล้วยชิ้นหนึ่งที่เนี่ยเหรอมันก็น้อยโพดลูกพี่แล้วเครื่องยนต์เขาก็ดับไม่ได้ด้วยนะศูนย์ลิตรศูนย์ลิตรอันนี้ดีเซลกล้วยหนึ่งในชีวิตจะมีแค่กล้วยอันเดียวเองเหรอดูท่าแล้วชีวิตไม่ง่ายอาดาติทีปดาติทิปอาดาติทีปดาติทิปรถเราควันดำด้วยนะเห็นไหมหันหน้าค้างก็ไม่ได้ด้วยมันบังคับหันกลับอะแล้วเจอบ้านแล้วฮะเอ้ยปั๊มน้ำมันอีกแล้วเหรอเจอปั๊มบ่อยก็นะมีไหมแก๊สแก๊สเราไปจ่อแค่นี้ปุ๊บเรียบร้อยเฮ้ยไม่ได้ปุ๊บโอเคโอ้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวฟ้าจากกลางวันไปมืดแล้วเหรอโอเคอันนี้เข้าแล้วแก๊สปะแก๊สผสมดีเซลเหรอดีเซลโอ้โหไม่เอาเฮ้ยฟองน้ำฟองน้ำแปะได้ไหมแปะไม่ได้ไอ้ตะนวดตะนวดจะมายุ่งกับฉันตะนวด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 อ่า ตะนวดตะนวดแงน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 ตะนวดตะนวดโอ้ยเฮ้ยแต่เป็นกลางคืนที่สว่างดีเหลือเกินชอบชอบความสว่างแบบนี้บอกกันนะที่ทิปอัปเดตอันนี้เข้ามาให้ได้ไหมขอสว่างแบบนี้จะดีกับสายตาของเรามากๆเลยทุกคนโอ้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 นี่อะไรนี่อะไรดง mutant เหรอโอ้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 เยอะไปไหนจะเยอะไปไหนแต่ทำอะไรพี่ไม่ได้หรอกน้องเพราะพี่เนี่ยคือสุดยอดอ่ะพี่คือราชาทะเลทรายนะเอาละห้าร้อยเมตรแรกกันแล้วทุกคนนี่เราก็อดทนเหมือนกันนะขับมาได้ตั้งห้าร้อยเมตรเนี่ยสภาพล่าเลิกเล่นตั้งแต่เมตรแรกแล้วพี่ว่า <laughs> รู้สึกบ้านนี้จะมีแบบเดียวเลยเป็นปั๊มน้ำมันอย่างเดียวเลยเหมือนจะไม่มีแบบอื่นเลยนะดีเซลดีเซลดีเซลผสมหมดเลยเฮ้ยกระเทียมวับโยกโยกโยกเข้าไปให้มันลุ้นโลกโยกโยกโยกจริงๆเราวิ่งเอาก็ได้นะรู้สึกวิ่งเอาเราก็เร็วอยู่เหมือนกันคือถ้าน้ำมันมันหมดจริงๆเราก็จะวิ่งเอาอะโอ้ดูท่าแล้วบ้านมีแบบเดียวเลยมีแต่แบบปั๊มเนี่ยอันนี้ก็คือแย่ไม่ต่างกันเลยเนี่ยมันคือ a dusty trip ที่เออแย่แย่จริงๆแย่ตามที่เขาบอกเลยว่ามันแย่ลองให้รู้แล้วนะเพราะงั้นไม่ต้องไปลองกันเองก็ได้นึกจะสว่างก็สว่างนึกจะมืดก็มืดโอเค map ที่ดีคือไม่กล่าวว่าสายตาฉันจะแบบทรมานเปลี่ยนแสงอะไรอย่างงี้บ้างเลยและ map ก็คือโหลดไม่ทันด้วยนะประเด็นอะแต่ตอนนี้โอ้นึกว่าจะไม่เจอบ้านแล้วขับมาเกือบสองร้อยเมตรเพิ่งจะเจอบ้านอันนี้ก็น่าจะเป็นปั๊มอีกละมั้งหรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอของใหม่ของใหม่เฮ้ยมันต้องอย่างนี้ดิ เปิดเปิดว้าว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 ขอกินก่อนขอกินก่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่งวิ่งโยกวิ่งจุกวิ่งโยกวิ่งจุกขอกินก่อนขอกินก่อนขอกินก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะไปขอกินก่อนแล้วพี่จะไปขอกินก่อนโอ้ยไม่ไหวแล้วไม่กินก็ได้ไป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 ฝากไว้ก่อนเถอะแต่ไม่โหดจริงๆนะคือกัดเราไม่ตายอ่ะเฮ้ยขับมาเรื่อยๆอันนี้อันนี้บ้านสองชั้นป่ะเฮ้ยบ้านสองชั้นก็มีเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขอขอส่องก่อนโอ้โหแล้วอุกกาบาตเขาก็ตกตลอดเวลาชั้นสองชั้นสองเหมือนจะขึ้นได้เหมือนกันนะแต่เราเหยียบบนรถไม่ได้ดิเราจะขึ้นชั้นสองยังไงก่อนปึ๊บปึ๊บวิ่งโยกวิ่งจุกวิ่งโยกวิ่งจุกวิ่งจุกเดียวจุกเดียวโอ้ยชั้นสองจะขึ้นยังไงชั้นสองน่าจะขึ้นไม่ได้ละมั้งแต่มันมีหน้าต่างอยู่นะแต่เราเหยียบรถอ้าวพลังงานหมดทุกคนโอ้พลังงานเป็นศูนย์แล้วคือเราวิ่งไม่ได้เลยโอ้ my god โอ้ my god แล้วมันไม่ฟื้นด้วยเราน่าจะต้องกิน the Bloxy Bloxy Cola ไปแล้วไปอยู่แล้วใครจะอยู่ก็อยู่อย่ามาอย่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 ามาแต่ว่าเลขไมล์ขึ้นช้ามากเดี๋ยวเราไปลองดูกันสักหนึ่งพันก่อนนะทุกคนอย่าเพิ่งท้อไหนๆก็มาละไปให้สุดอันนี้เฮ้ยอันนี้อันนี้ดีอันนี้บ้านหลังแรกที่เราเจอใช่ป่ะไอ้เขียวๆทีนี้น่าจะมีของน่าจะมีของพลังงานมันฟื้นอยู่นะแต่เหมือนฟื้นช้าๆโอ้มีของไหมกระอ้ายไม่มีไม่มีกระเทียมกระเทียมกระเทียมก็ยังดีไปแล้วไปแล้วไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าไม่ยุ่งแล้วจ้าคือของน้อยมากเลยอ่ะเฮ้ยตัวกัดตายโอ้ my god มันบอกว่าฉันยังไม่รู้ว่าคุณตายทำไมนี่เอาฮามะเนี่ยก็แกกัดฉันไม่ใช่เหรอโอ้โหแล้วฟื้นคืนชีพฟรีกลับมาเกิดใหม่ที่บ้านแล้วแล้วรถรถเฮ้ยรถรถไปแล้วอ่ะอ๋อเราตายด้วยอุกกาบาตโอเคเข้าใจแล้วทุกคนเอาไว้ประมาณนี้ปวดหัวกับเกมเหลือเกินรักทุกคนนะจ้าไปแล้วบ๊ายบาย